สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นร้อนในวงการฟุตบอลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรื่องใหญ่จริง ๆ ครับ การยืนยันอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเควินเดอบรอยน์โอ้โห อยู่กันมา 10 ปีเต็ม ๆ เลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นข่าวที่แบบแฟนบอลซิตี้คงใจหายเหมือนกันนะคะ
ครับ เรามีข้อมูลหลายด้านเลย ทั้งประกาศอำลาอย่างเป็นทางการจากเจ้าตัว และก็มีบทสัมภาษณ์เบื้องหลังความรู้สึกด้วย
อือหือ แล้วก็มีข่าวลือเรื่องย้ายทีมอีกที่แบบ หูยแรงมากโดยเฉพาะกับลิเวอร์พูลเนี่ย
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้ต้องคุยกันยาวๆหน่อย วันนี้เราเลยจะมาลองสำรวจข้อมูลกันครับว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนี้ แล้วมรดกที่เขาทิ้งไว้กับซิตี้ล่ะ มันคืออะไรกันแน่
แล้วก็เรื่องข่าวลือกับลิเวอร์พูลนี่แหละค่ะ ว่ามันจริงแค่ไหนน่าเชื่อถือได้ไหม
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เอาเรื่องแรกก่อน การประกาศอำลา แหล่งข่าวที่เรามีเนี่ย อย่าง CM Sport PPTV ก็รายงานตรงกันว่า เดบรอยยืนยันเองทางโซเชียลว่าจบฤดูกาลนี้ไปแน่
ค่ะ เป็นการปิดฉาก 10 ปีอย่างเป็นทางการ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือเหมือน PPTV รายงานบทสัมภาษณ์ที่เขาบอกว่ารู้สึกช็อกเล็กน้อย
ช็อก ช็อกเรื่องอะไรครับ
ช็อกที่ว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมาสโมสรไม่เคยยื่นสัญญาใหม่ให้เขาเลยอะค่ะ
โห จริงดิ กับนักเตะระดับนี้เนี่ยนะ ไม่มีการคุยเรื่องสัญญาใหม่เลย อันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับเนี่ย
ก็เป็นประเด็นที่น่าคิดนะคะ มันอาจจะสะท้อนว่าสโมสรอาจจะมองไปข้างหน้าแล้ว มีแผนการสร้างทีมยุคต่อไป หรืออาจจะเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงภายในทีม
แต่ฟังดูมันก็ขัดขัดกับสถานะตำนานของเขานะครับ
ใช่ค่ะ มันก็ดูขัดแย้งกับความผูกพันตลอด 10 ปีที่ผ่านมาเหมือนกัน ซึ่ง 10 ปีนี้โห ถ้าดูความสำเร็จนี่สุดยอดมากนะคะ
ครับ ย้ายมาตั้งแต่ปี 2015 ใช่ไหมครับ
ค่ะ แชมป์นี่ 16 รายการ พรีเมียร์ลีก 6 สมัย แชมเปี้ยนส์ลีกก็เคยได้ 1 สมัย ยิงไปตั้ง 106 ประตูจาก 400 กว่านัด
สถิติโหดมาก
โหดจริงค่ะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าช่วงหลังๆ ก็มีปัญหาบาดเจ็บรบกวนเยอะเหมือนกัน อย่างฤดูกาลล่าสุดก็เหมือนได้ลงตัวจริงไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่
แต่ถึงสถิติจะสุดยอดหรือช่วงหลังจะเจ็บบ้างเนี่ย มรดกจริง ๆ ของเดบรอยกับซิตี้มันน่าจะมากกว่าแค่ตัวเลขหรือถ้วยรางวัลหรือเปล่าครับ โดยเฉพาะในยุคของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ย
แน่นอนค่ะ เขาไม่ใช่แค่นักเตะคนหนึ่งแต่คือแบบว่าเป็นศูนย์กลางเลยเป็นหัวใจในแผนของเป๊ปจริง
หัวใจเลยเหรอครับ
ๆ ใช่ค่ะ การ control เกม วิสัยทัศน์การจ่ายบอล การสร้างสรรค์โอกาส คือมันยกระดับการเล่นของซิตี้ไปอีกขั้นเลย จนเพื่อนร่วมทีมเรียกเขาว่า The Prince อะค่ะ
เจ้าชายแห่งซิตี้
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งมันก็น่าทึ่งนะ ถ้ามองย้อนไปถึงเรื่องราวชีวิตเขาที่ The Standard เคยเล่าว่าตอนเด็กๆ เขาเคยเป็นคนเงียบๆ จนครอบครัวอุปถัมภ์ถึงกับเคยปฏิเสธ
โห มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอครับ
ค่ะ แต่เขาก็ก้าวข้ามมาได้ จนกลายเป็นคนที่กำหนดเกมในสนามได้ขนาดนี้ มันคือการเดินทางที่แบบไม่ธรรมดาจริง
แล้วพอซิตี้ปล่อยเจ้าชายคนนี้ไปแบบ เหมือนไม่ต่อสัญญา มันก็เลยยิ่งทำให้ข่าวลือเรื่องทีมต่อไปมันน่าสนใจขึ้นไปอีก
ๆ ถูกต้องค่ะ แล้วประเด็นมันก็มาตกที่ลิเวอร์พูลนั่นแหละค่ะ
ครับ มีข่าวลือหนักมาก โดยเฉพาะจากเวียดนาม VN กับ TV5 HD ที่อ้างนักข่าวคนดัง จานลูกาดิมาซิโอ ว่าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอแบบไม่มีค่าตัวไปแล้วด้วย
โห ถึงขั้นยื่นข้อเสนอแล้วเหรอคะ
ตามข่าวนะครับ และเหตุผลที่เขาวิเคราะห์กันก็น่าสนใจนะ คือลิเวอร์พูลอาจจะต้องการตัวแทนในแง่ความคิดสร้างสรรค์ ถ้าเกิดว่าสมมตินะครับ สมมติว่าเสียเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไปจริง
อ๋อ ก็เป็นไปได้ในแง่แท็กติกนะคะ
ๆ แล้วก็มีเรื่องเก่าๆ ที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเชียร์ลิเวอร์พูลตอนเด็กด้วย อันนี้ TV5 HD กับ The Standard ก็เคยพูดถึง
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวกับ Virgil van Dijk อีก อันนี้ก็มีคนพูดถึงในพันทิปหรือไทยรัฐก็ยอมรับว่ามีกระแสนี้อยู่
ฟังดูเหมือนมีเหตุผลสนับสนุนเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะ ข้อมูลฝั่งสนับสนุนก็มีประมาณนี้แหละค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องฟังหูไว้หูนะคะ เพราะว่ามันมีข้อมูลอีกด้านที่น่าเชื่อถือมากๆ มาหักล้างเหมือนกัน
ข้อมูลจากใครครับ
จากเดวิดออนสตีนค่ะ นักข่าว Tier 1 จาก The Athletic เลยนะคะ คือระดับ Tier 1 เนี่ย ความน่าเชื่อถือสูงมาก แหล่งข่าววงในแน่นปึก
แล้วออนสตีนว่ายังไงครับ
เขาออกมาเบรกข่าวนี้ค่อนข้างแรงเลยค่ะ คือไทยรัฐก็รายงานตรงนี้ ออนสตีนมองว่าดีลนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
อ้าวทำไมล่ะครับ
ปัจจัยหลักๆเลยนะคะ คือเรื่องอายุค่ะ เดอบรอยกำลังจะเข้า 33-34 แล้ว แล้วก็เรื่องค่าเหนื่อยที่ยังสูงมากอยู่
ครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลิเวอร์พูล
คือออนสตีนมองว่า 2 ปัจจัยนี้มันขัดกับนโยบายการสร้างทีมระยะยาวของลิเวอร์พูลในยุคใหม่ หรือยุคของอาร์เนส สล็อตเนี่ยแหละค่ะ ที่น่าจะเน้นผู้เล่นอายุน้อย มีแววพัฒนาต่อได้มากกว่า
อ๋อ เข้าใจละ คือลิเวอร์พูลคงไม่อยากทุ่มเงินก้อนโตกับนักเตะที่อายุเยอะแล้ว แม้จะเก่งมากก็ตาม
ประมาณนั้นเลยค่ะ ดังนั้นข่าวลือกับลิเวอร์พูลเนี่ยออนสตีนมองว่าอาจจะเป็นแค่กระแสมากกว่าที่จะเกิดขึ้นจริง
ฟังดูมีเหตุผลหนักแน่นกว่าเหมือนกันนะครับเนี่ย งั้นสรุปประเด็นกันหน่อยดีกว่าครับ อย่างแรกเลยคือการเดินทาง 10 ปีของเดอบรอยกับแมนซิตี้เนี่ยกำลังจะจบลงแล้ว แล้วก็ดูเหมือนจะจบแบบที่เจ้าตัวก็ไม่คาดคิดเท่าไหร่ เพราะไม่มีข้อเสนอสัญญาใหม่เข้ามาเลย
ใช่ค่ะ จบแบบมีเซอร์ไพรส์เล็กน้อย แต่ถึงจะจบแบบนั้น มรดกที่เขาทิ้งไว้ให้ซิตี้มันยิ่งใหญ่จริง ๆ ทั้งถ้วยรางวัล ผลงานส่วนตัว แล้วก็บทบาทสำคัญในยุคทองของเป๊ป
ส่วนประเด็นข่าวลือกับลิเวอร์พูลถึงแม้จะมีที่มาที่ไปมีเหตุผลสนับสนุนอยู่บ้าง แต่ก็ดูเหมือนจะถูกหักล้างด้วยข้อมูลที่น่าเชื่อถือกว่า ทั้งเรื่องอายุ ค่าเหนื่อย นโยบายสโมสร
ค่ะ โอกาสเห็นเขาใส่เสื้อลิเวอร์พูลอาจจะน้อยจริง ๆ ตอนนี้อาจจะต้องหันไปมองทีมอื่นแทน อย่างเช่น นาโปลีที่มีข่าวว่าสนใจจริงจังเหมือนกันนะคะ
นาโปลีเหรอครับ ก็น่าสนใจนะ
ใช่ค่ะ หรืออาจจะมีทีมอื่น ๆ ที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ ใครจะรู้
ครับ ซึ่งสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันก็สะท้อนภาพอะไรบางอย่างในวงการฟุตบอลเหมือนกันนะ
ใช่เลยค่ะ มันสะท้อนว่าบางครั้งการตัดสินใจทางธุรกิจ การมองไปข้างหน้าของสโมสร มันก็อาจจะอยู่เหนือความผูกพันส่วนตัว แม้ว่านักเตะคนนั้นจะเป็นระดับตำนานของสโมสรก็ตาม
เป็นเรื่องที่น่าคิดตามจริง ๆ ครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะจบกันวันนี้ อยากจะลองชวนคิดต่อกันเล่น ๆ นะคะ ในเมื่อนักเตะระดับโลกอย่างเดอบรอยน์กำลังจะเป็นฟรีเอเจนต์แล้ว ตัวเขาก็ยังดูมั่นใจในฝีเท้าตัวเองอยู่ แม้อายุจะมากขึ้น
ครับ
นอกจากทีมที่มีข่าวอย่างลิเวอร์พูลหรือนาโปลีแล้วเนี่ย ลองคิดดูสิคะว่าสโมสรแบบไหนกันที่อาจจะมองเห็นว่านี่คือโอกาสทองในการคว้าตัวเขาไปร่วมทีม
โอกาสทองเลยเหรอครับ
ก็อาจจะนะคะสำหรับบางทีมการได้นักเตะระดับนี้ไป แม้จะอายุเยอะ อาจจะหมายถึงการยกระดับทีมแบบก้าวกระโดด หรือเป็นการประกาศความทะเยอทะยานครั้งใหญ่ของสโมสรเลยก็ได้
อืม น่าสนใจ อาจจะไม่ใช่แค่ทีมในยุโรปก็ได้
ก็เป็นไปได้ค่ะ อาจจะเป็นทีมในลีกอื่น ๆ นอกยุโรปที่กำลังต้องการซูเปอร์สตาร์ไปช่วยสร้างกระแสหรือยกระดับลีกก็ได้ ใครจะไปรู้ ก็น่าติดตามกันต่อไปค่ะว่า บทสรุปของเควินเดอบรอยน์จะไปลงเอยที่ไหน
ครับ ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์มาก ๆ เลยนะครับ
ยินดีค่ะ